แม่แม่ FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน ช่องศิลปินบันเทิงศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบนะจ๊ะ ว้าวว้าวว้าวลูกชายแห่งชาติของเราคุณกาจบัณฑิต มีอะไรมาให้แม่แม่ได้ยิ้มอีกแล้วล่ะจ้า ว้าวว้าวคุณกาจบัณฑิตนะคะ น่ารักมากเลย ปรับขาวสุดแล้วแค่นี้นะคุณยายว่านั่นนะคะ น่ารักมากเลย โสดในวัย 83 นะจ๊ะ แถมเบาหวานความดัน เดินช้านิดหน่อยรอไม่ไหวค่ะ <laughs> โอ้ย 83 เท่าแม่ของคุณย่าเลย แม่คุณย่าก็ 83 ความดันเบาหวานเหมือนกัน <laughs> เออเดินช้านิดหน่อยใช่จ้ะเนาะ น่ารักนะคะ แม้แต่ยายยังไม่รอด <laughs> คนนี้นะป้าบอกว่าอะไรนะ แม้แต่ยายยังไม่รอดกำลังจะเม้นคำนี้เลย แล้วเราจะรอดไหมเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าวันนั้น <laughs> โอ้ยนะคะ น่าจะไม่รอดวันนั้น <laughs> หนูไม่รอดโดนแกงบ่อยครั้งแรกหม้อใหญ่เลยวันนั้น <laughs> สุดยอดลูกชายค่ะหลานยายน่ารักที่สุดคุณยายสวย คุณยายคนสวยของหลานชายนี่นะวันนั้นนะคะ ทรงผมยายอย่างเท่เลยว่ะ <laughs> น่ารักนะคะ <laughs> น่ารักความสุขนะครับ คุณยายและหลานครับวันนะ <laughs> อะไรนะ ในความรักที่ซ่อนความแสบไว้เสมอ น่ารักมากคุณแพทริกหล่อขึ้นด้วยนะครับวันนั้น <laughs> น่ารักค่ะคุณยายหลาน คุณยายน่ารักอยู่แล้ว น่ารักมากๆครับยายนะคะ <laughs> อีกหนึ่งความสุข ทุกๆวันนะครับ เห็นรอยยิ้มของหนูแม่ๆก็ใจฟูคิดถึงนะครับนะคะ คุณยายคุณหลานน่ารักมากๆนะคะ คุณยายมีความสุขค่ะวันนี้มีหลานไลอันพลัสและหลานแพทริกนะคะแพทริกมาเยี่ยม คุณยายดูสดใสขึ้นใช่แน่นอนละจ้ะความน่ารักและความอบอุ่น คุณยายนะคะ น่ารักมากๆเลยสองหลานนะคะ แม้แต่ยายยังไม่เว้นวันจะแกล้งวันนั้น <laughs> หล่อน่ารักไม่ไหวทั้งยายทั้งหลานนะคะ คุณมะลิบอก ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรง ดูความเจริญเติบโตของหลานไปนานๆนะคะ แน่นอนนะคะ คุณยายแข็งแรงมากเลย 83 เท่าคุณแม่ของเอ็ดย่าเลยนะเนี่ย ขาวมองไม่เห็นเสื้อขอแล้วครับ หล่อก็สดใสปัดอะไรนะ <laughs> ในบัดนี้ครับวันนั้นคุณยายและหลานๆน่ารักมาก อุ๊ยน่ารักมากคุณยาย <laughs> น่ารักค่ะ ยามพักแวะมาเยี่ยมคนในครอบครัว โต๊ะจำยายได้ไหมนี่ช่วงนี้หล่อเกินวันนั้น <laughs> เออน่ารักนะคะ <laughs> ช่างว่านะคะเนาะ หลานชายคนเก่ง อย่าลืมเด้อจะเข้าไปดูสามหัวใจด้วยนะคะ แม่แม่ FC ลูกชายคนหล่อนะคะ มีคนบอกว่านะคะ อีกโพสต์หนึ่งมีคนบอกว่า ระวังตัวไว้ให้ดี คือเขาเป็นห่วงเรานะ <laughs> ช่างว่าช่างเจรจานะคะ ครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักแม่อังบอกว่ายายจะหน้าบานไปหน่อยวันนั้น ขอบคุณแม่อังมากๆนะคะ <laughs> เห็นความสุขเห็นคุณยายคุณหลานสุขภาพแข็งแรงก็โอ้ยนะคะ มีความเป็นอีกภาพแห่งความอบอุ่นของครอบครัว จำปาสินนะคะ ดูลูกชายสิคะ โอ้ยน่ารักนะคะ ทั้งคุณแม่คุณลูกคุณพ่อนะคะ บรรยากาศที่อบอุ่นนี่เขาเรียกว่า คุณกาจบัณฑิตพยายามนะคะ คือไม่ความพยายามหรอกความจริงใจของลูก ลูกจะย้ำเสมอกลับไปดูภาพในอดีตนะคะ คนเราเขาเรียกว่าเดินไปข้างหน้าแต่ยังนึกถึงความหลังนะคะ ทำให้เราจดจำเพราะเราจะก้าวอย่างระมัดระวังนะคะ นี่ก็แอดย่าก็ชอบเป็นแบบนี้นะคะ จะเตรียมความทรงจำที่เราผ่านมานะคะ ทุกอย่างนะคะแม่แม่ FC จ๋านะคะ ก็ เป็นอะไรนะคะ คุณอั้นของเรานะคะ ของแม่ๆนะคะเต้าแว่นของเราเป็นคนที่มีความคิดมากเลยนะคะ จะเป็น คนที่มีความคิดกว่าเด็กในวัยเดียวกันนะคะ เขาจะเป็นคนที่ มีความคิดตลอดนะคะ ทุกคำพูดหรือการกระทำนะคะ จะบอกว่าให้ประหยัดอย่างเงี้ยเนาะเหมือนแซวแม่อังนะ ให้ประหยัดนะคะ ให้ใช้เงินเบาๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เจอรูปนี้มา เอาจริงๆ ครอบครัวเราอยู่ในชนชั้นกลางค่อนข้างลูกล่างเลยค่ะ แต่ป๋ากับแม่ก็พยายามทำให้ลูกสบายที่สุดทั้งที่โคตรเหนื่อยเมื่อวันก่อนไม่เข้าใจความเหนื่อยนี้เลย จนทำงานเองจัดการนั่นนี่เอง ป๋ากับแม่โคตรเก่งเลย ต่อไปนี้หนูจะลุยต่อเองให้ป๋ากับแม่วางมือได้เลย รักที่สุดนะครับ อันนั้นเห็นไหมนะคะ มีอีกโพสต์หนึ่งบอกว่า ถ้าให้พูดตรงๆ อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง วันนี้หนูก็ได้รางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วลูก มาลัยอยู่คืนเดียวแสนอย่างนี้อะค่ะหนูเอ้ยนะคะ แม่อังบอกว่าอ่านแล้วน้ำตาจะไหลเฉยเลยนะคะ หนูอาจจะติดเล่นติดเที่ยว แต่หนูไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังนี่เห็นไหมเยี่ยมมากเลย เก่งจริงๆนะลูกเอ้ยนะคะ <laughs> นี่แหละถึงบอกไงว่าหนูมีความคิดมากเลยครอบครัวที่น่ารัก หนูเก่งและน่ารักที่สุดขอบคุณครอบครัวจำปาสินที่ทำให้หนูอั้นลูกชายแห่งชาติ ให้แม่ๆได้รักและชื่นชม รู้จักครอบครัวที่อบอุ่น ใช่จ้ะ นี่แหละคือนะคะ ตัวตนน้องน่ารักเสมอ รักน้องเป็นกำลังใจให้เสมอ หนูเก่งนะลูกนะคะ หนูลูกป๋ากับแม่อังเก่งอยู่แล้วนะคะ และหนูก็เก่งมาตลอดไม่เห็นหนูตั้งแต่อายุ 13 มัสเตอร์คีเปิดม่านดูแล้วกิ๊กดูจนถึงไมค์หมดหนี้ติดตามชีวิตหนูมาตลอด หนูเก่งที่สุดครับ เก่งอายุแค่นี้ทำได้ขนาดนี้ ใช่จ้ะ เก่งที่สุดเลยค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะแม่แม่ FC ก็ขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นที่รักของคนและก็เทวดานะคะ รักหนูนะครับ รักครอบครัวจำปาสินทุกคนสวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณแม่แม่ FC แฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้แอดย่าจันหอมนะคะ ขอทุกคนมีความสุขเหมือนครอบครัวจำปาสินนะคะ มีความสุขกับเต้าแว่นของเราตลอดไปขอบคุณค่ะ